ก็สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายที่ ทำงาน ถ่ายตอนที่เราเล่นสเก็ตที่ทำงานนะแต่ว่าต้องรอหลังเลิกงานก่อนพอดีว่า เราได้ รองเท้าคู่ใหม่มา แต่ว่าเป็นมือสองนะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแบบผาดโผนปกติจะเล่นเป็น แบบวิ่งธรรมดา แต่คู่นี้คือมันใส่ไม่ได้ คือมันแน่นมาก แต่ทั้งที่มันก็เบอร์เดียวกัน ก็จะเป็นยี่ห้อ Roces พอดีมีพี่เขาขายอยู่ใน เพจ Extreme แล้วมันเป็นไซส์เราพอดี แต่อันนี้มันลอก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูก่อน รอบๆตรงเนี้ย ส่วนตอนเย็นค่อยออกไปที่สนามใหญ่ แต่ดูสภาพ สภาพมันก็เก่า ก็ไม่มาก มันเป็นรอยเฉยๆ แต่เขาบอกว่าใช้สเปรย์คลีนขัดได้ ก็เดี๋ยวค่อยมาขัด พี่ที่ขายก็ เอาของลูกมาแหละขายเพราะลูกน่าจะเท้า ใหญ่ไปแล้ว คือตัวเองเขาจะโตขึ้นอีกแต่เราคงไม่มีอะไรโตแล้ว เราก็เลยใส่อันนี้ได้ แต่ว่ามันเอาไป อัปเกรดได้นะ
อัปเกรดคือ
เปลี่ยนเฟรมอ่ะ
แล้วเหรอ
อืม มันต้องเป็นรุ่นที่แบบไขได้ด้วยนะ เพราะบางคู่มันติดเลย ถ้าติดเลยแบบนั้นมันจะ มันจะราคาถูกกว่าเราก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราไปลอง เดินรอบตึกซะหน่อย
คือเราไม่รู้ว่าคุณคุยกับเราหรือคุยกับกล้อง
คุยกับกล้องค่ะ
เราก็เลยไม่คุย
นี่ไง นี่ อันนี้เราก็ใช้ใส่ไปส่งหนังสือได้นะคะ
โอ้โหทำตรงนี้ต้องเสียตังค์ทำประกันแล้วเนี่ย เออประตู
ก็ อันนี้เราจะเอา มาลองเล่นที่นี่ดูก่อนสักรอบสองรอบ ก็ เท่านี้พอก่อน แล้วเดี๋ยว ตอนเย็น ค่อยไปเล่นกันอีกทีนึง คราวนี้เราจะมาลองทำความสะอาดสเก็ตดูหน่อย จากตรงนี้มันเป็นรอยใช่ไหม นี่ด้วย ลองเช็ดดู ประมาณนี้ จริงๆเรื่องความเก่าเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอะ ความเก่ามีรอยในการเล่นมันเป็นเรื่องธรรมดา แค่ไม่ให้มันชำรุดเท่านั้นแหละ ที่ต้องการ มันก็ ออกอยู่นะเนี่ย มันก็เยอะอยู่แหละ ก็ตอนนี้เลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราไป ลองเล่นกัน คือ อันนี้เขาจะมี work from home แล้วก็เหลื่อมเวลา work from home ก็จะสลับกันมา เป็นทีมทีมไป เราก็ ทำตามที่เขาบอก ใส่แมส เว้นระยะห่าง นี่คือไม่มีคนเลย แล้วก็พก เจลแอลกอฮอล์ นี่ ก็เดี๋ยว ไปที่รถก่อน เอาของไปเก็บ
Going down.
ถือว่าคุ้มที่เราซื้อมาเนี่ย สามพันห้าร้อย เพราะว่าถ้าซื้อมือหนึ่งเราก็ไม่ได้เล่นทุกวันอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกัน First floor. ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างตึกแล้ว เราก็จะใส่ก่อนเพราะว่ามันต้องเอารองเท้าไปเก็บไปที่รถอีก คราวนี้เราก็ใส่เสร็จแล้ว เห็นไหมว่าที่ทำงานนี่ มันมีราวด้วย แต่เรายังกระโดดไม่ได้ เพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่ เดี๋ยวไว้ลองหัดเล่นก่อน ก็จะเห็นไหมว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ใครเลย เว้นระยะห่างไง เดี๋ยวทีนี้เขาก็เลิกงานกันหมดแล้ว มันก็จะโล่งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดู แต่ตอนนี้ยังวิ่งวิ่งได้แค่อย่างเดียวยังกระโดดไม่ได้ ต้องค่อยเป็นทีละสเต็ปไป ลองดูนะ เรายังไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัว ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าทำอะไรมาก ลองก่อนอืมไว้มันต้องถอดแว่นป่ะเนี่ยไม่ถนัดเลย แต่กระโดดไม้ก็กระแทกคางอีก เอ๊ะเออเออก็พอได้ลองไปวิ่งรอบหนึ่งก่อนดีกว่า ไหวไหม ก็ว่าไหวอยู่ก็ตอนนี้มันก็กำลังมีรถมาเต็มเลยลอง อยู่ข้างหน้ามันยัง เล่นไม่ได้เลย รู้สึกปวดขา โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกที่หนึ่งดีกว่า โหแค่นี้หัวใจก็เต้นเร็วเลย เดี๋ยวดูดีกว่าว่าจะไปเล่นตรงไหนดี แทนแทนแทนทุกคน <laughs> ตอนแรกที่เราจะไปเล่นที่อื่นใช่ปะแต่ว่าทีเนี้ยผ่านร้านหมูกระทะ เราก็เลยแวะกินหมูกระทะแทน แล้วคือเมื่อกี้เล่นไปแค่รอบเดียว มันก็เหนื่อยแล้วอะ <laughs> ก็เลยแวะร้านหมูกระทะดีกว่า แต่ว่า ร้านเขาแบบเว้นระยะห่างนะ เห็นไหมไม่มีคนด้วย นี่คือหมูกระทะ โอ้โห มันน่ากินมากเลย ขอไปกินต่อก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยไปเล่นใหม่ บ๊ายบาย